สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง อิจฉาริษยาสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้อยคำที่สร้างความเสียหายให้แก่หมู่มวลมนุษยชาติมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนคำคำนั้นได้แก่คำว่าอิจฉาริษยาครับ กลุ่มคำนี้เป็นอาการของบุคคลที่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ ไม่ชอบเห็นคนอื่นได้ดีกว่า จิตใจนั้นมีความโลภ มีความคิดในแง่ลบ โดยส่วนใหญ่มักไม่เคยฝึก ไม่เคยผ่านการฝึกจิตใจนะครับไม่เคยผ่านโปรแกรมการฝึกจิตไม่รู้จักวิธีการโปรแกรมสมอง และมักเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของความเป็นคนนะครับ ในยุคปัจจุบันมีปัจจัยหลายสิ่งที่ก่อให้เกิดความอิจฉาริษยาได้ในกับทุกผู้คน ยิ่งหากไม่มีการควบคุมความรู้สึกไม่มีการดูแลและก็บริหารจิตใจด้วยแล้วก็อาการเหล่านี้มักกำเริบนะฮะและเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อให้เส้นทางของการใช้ชีวิตอุดมไปด้วยความสุขและความสงบจึงควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับนั่นได้แก่ ควบคุมอารมณ์ไม่ให้เกิดอาการฟุ้งซ่าน ดูแลจิตใจด้วยการปล่อยวาง บริหารความคิด ว่าทุกสรรพสิ่งนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่เสมอ มีจิตใจเป็นผู้อาสาชอบช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน เลือกคบคนครับเลือกใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของคนคุณภาพ มีความสุขกับชีวิตที่วางระบบและมีระเบียบ ทุกท่านครับการควบคุมอารมณ์นั้นมีคุณประโยชน์มหาศาลมากทีเดียว มนุษย์เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีได้เนี่ยมาจากการที่ไม่เป็นคนฟุ้งซ่านนะครับคนที่ฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้อปรุงแต่งนะครับพร่ำบ่นเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆเลยนะฮะและจิตใจก็จะไม่ดีดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเขาก็ส่งมอบแต่เรื่องราวที่ไม่ดีให้ฉะนั้นครับการควบคุมอารมณ์อยู่ในจิตที่ดีมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับมองอะไรเป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดี พอเราควบคุมอารมณ์เราได้เสร็จเนี่ยการที่เรามาดูแลจิตใจของเราด้วยการปล่อยวางนะครับอย่าไปยึดติดมันนะมันไม่มีอะไรจีรังอยู่แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราจะแบกมันให้หนักทำไมถูกไหมครับ ทีนี้พอเรามาบริหารความคิดด้วยจิตที่บอกว่าเฮ้ยไอ้ทุกสรรพสิ่งที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะมันไม่มีอะไรอยู่กับเราเลยนะมันไม่มีอะไรเป็นของของเราเลยนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับเข้ามามันก็ไปนะครับไปได้เดี๋ยวมันก็มาดังนั้นเราไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปกังวลปล่อยผ่านมันไปนะฮะสบายสบายนะครับ เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่เสมออันนี้ยิ่งเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดเพราะว่าเราเลือกอ่านหนังสือดีเราก็เรื่องราวดีๆเราเลือกบริโภคอาหารดีๆร่างกายเราก็ดีเราเลือกพูดคุยกับผู้คนดีๆเราก็มีวิธีการหรือแนวทางดีๆเราเลือกเดินทางไปในสถานที่ดีๆจิตใจเราก็อภิรมย์แล้วก็รู้สึกดีเห็นไหมครับแล้วทีนี้พอเรามีจิตใจเป็นผู้ที่ชอบอาสานะครับมันยิ่งได้บุญได้กุศลได้บารมีนะชอบช่วยเหลือเจออะไรช่วยเหลือช่วยหยิบช่วยยกนะครับช่วยส่งมอบมีการแบ่งปันมีการบริจาคพร้อมส่งเสริมสนับสนุนนะครับแค่ให้รอยยิ้มกับใครสักคนมีคำพูดดีๆกับใครสักคนหนึ่งเพียงเท่านี้มันก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนทางด้านความรู้สึกที่ดีในสังคมนะฮะ ต่อมาการเลือกคบคนก็เช่นเดียวกันครับคนที่ไม่ใช่คนที่อันตรายคบไปยิ่งหายนะเราก็เลือกคบคนการเลือกคนที่คบนะฮะคนที่คบสามารถทำให้เราพบความสำเร็จครับฉะนั้นบัณฑิตเนี่ยเราคบไปเถิดอย่างไรก็รุ่งเรืองนะครับคำเขาถึงได้สอนเอาไว้ว่านะฮะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของคนคุณภาพยิ่งอุดมไปด้วยเรื่องราวที่ดีนะครับมีแต่แนวทางมีแต่วิถีทางนะครับคำว่าตีตันไม่ปรากฏแน่นอนและที่สำคัญครับเราต้องให้เกียรติเราต้องให้ความสำคัญเราต้องให้ความสุขกับชีวิตด้วยการมีระบบครับในการดำเนินมีระเบียบในการใช้นะครับดังนั้นครับอิจฉาริษยาเนี่ยแม้จะเป็นกลุ่มคำนะฮะที่ทำให้ชีวิตตกต่ำได้นะครับแม้จะอยู่ในจุดที่สูงสุดอันนี้อันตรายมากคนหลายคนนั้นอยู่ในฐานสังคมที่สูงมากเลยนะครับแต่ชีวิตกลับตกต่ำเราลงก็เพราะว่ามาจากไอ้จิตใจที่ชอบอิจฉาริษยาผู้คนเนี่ยแหละครับดังนั้นขอสรุปว่า อิจฉาริษยาจึงเป็นกลุ่มคำที่สร้างความตกต่ำให้ชีวิตไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ที่จุดสูงสุดเพียงใดดังนั้นไม่ควรแม้แต่จะนึกถึงอย่าให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเราโดยเด็ดขาดครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่ทำให้เรานั้นมีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคมขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ